สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูหวานนะคะ Kru Wanjai คนสวยค่ะ จำได้หรือเปล่า นะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูหวานจะมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟัง อยากฟังไหมคะ ไหนขอเสียงหน่อยค่ะ น่าอยากฟังใช่ไหมคะ ถ้าอยากฟังเดี๋ยวเรามา ทักทายกันก่อนดีกว่านะคะ เพลงประจำของเรานั่นก็คือ สวัสดีใช่ไหมคะ พร้อมแล้วหนึ่ง สอง สาม สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  อีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพลันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูหวานเองนะ ครูหวานเองนะคะ เด็กๆน่ารักที่สุดเลยค่ะ วันนี้ ความน่ารักของเด็กๆ คุณครูมีรางวัลเป็นนิทานหนึ่งเรื่อง เข้ากับบรรยากาศช่วงนี้เลยนะคะ ในช่วงสถานการณ์ของโควิด ซึ่งเราจะต้องป้องกันตัวเอง ให้ห่างจากโรคภัยต่างๆนะคะ เชื้อโรคต่างๆจะไม่มาหาเรา ถ้าเรารู้จักป้องกันตัวเอง และ ป้องกันคนอื่นที่อยู่รอบข้างตัวเราด้วย ด้วยการใส่หน้ากากอนามัยนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากฟังนิทานหรือยังคะ ถ้าอยากฟัง ท่องคำคล้องจองตามครูหวานก่อนนะคะ หนูหนูน่ารัก ต้องรู้จักพูดจาอ่อนหวาน หนูหนูอยากฟังนิทาน ต้องพูดจาอ่อนหวาน กับคุณพ่อคุณแม่ กับเพื่อนๆ กับคุณครูนะคะ เด็กผู้ชายพูด ครับ เด็กผู้หญิงพูดค่ะ พร้อมที่จะไปฟังนิทานกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลย
นิทานเรื่อง ปิงปิงไม่ใส่หน้ากาก แต่งเรื่องโดยคุณแม่เอง วาดภาพโดยสุวิมลหลูไพบูลย์ และเล่าเรื่องโดยครูหวานคนสวยค่ะ ปิงปิงตัวร้อนเป็นไข้ มีน้ำมูกใส ปวดหัวเมื่อยล้า เจ็บคอไอจนหน้าแดง ติดหวัดอย่างแรง ครูแจ้งพ่อมา ต้องหยุดเรียน พักอยู่บ้าน กินยานอนนาน เบื่อบ้านแล้วหนา อยากไปวิ่งเล่นข้างนอก พอก้าวเท้าออก แม่บอกยังจ้า ดีใจเนเน่มาเยี่ยม ตั้งท่าตระเตรียม เล่นสนามหญ้า แม่ให้ปิงปิงออกไป ข้อแม้ต้องใส่ หน้ากากติดหน้า ปิงปิงสนุกสุดตัว หน้ากากพาดหัว เลื่อนหลุดจากหน้า รำคาญจึงถอดทิ้งไป มือจับราวไต่ โหนไปโหนมา เนเน่เลยไม่เล่นด้วย เพราะกลัวจะป่วย ติดหวัดเพื่อนยา ปิงปิงกลับมาฟ้องแม่ เนเน่แย่แย่ ทิ้งหนูหนีมา ปิงปิงลูกเป็นคนป่วย หน้าที่ต้องช่วย หยุดแพร่เชื้อหนา หน้ากากต้องใส่ติดไว้ กันเชื้อแพร่ได้ ไอจามทุกครา กินร้อนและใช้ช้อนกลาง เว้นระยะห่าง ล้างมือถูกท่า หลีกเลี่ยงอยู่ที่แออัด เชื้อร้ายเชื้อหวัด ไม่มาถามหา แก้วน้ำอย่าใช้ของใคร ทำเช่นนี้ได้ โรคภัยบอกลา ปิงปิงเข้าใจแม่บอก ไม่มีใครหรอกอยากป่วยกินยา หายโกรธเนเน่แล้วล่ะ รอหายก่อนนะ ปิงปิงยิ้มร่า วันนี้ปิงปิงหายดี แข็งแรงเต็มที่ ไปเล่นดีกว่า เพื่อนเพื่อนเล่นกันมากมาย แลเห็นน้องกาย ยืนไอไปมา ปิงปิงยื่นหน้ากากให้ ช่วยน้องกายใส่ คาดไว้ที่หน้า ทุกคนเล่นกันสนุกดี สุดแสนเปรมปรี ถ้อยทีลันลา นิทานจบ ปรบมือให้กับปิงปิงค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ฟังนิทานแล้ว รู้สึกอย่างไรคะ นิทานเรื่องนี้ สอนเด็กๆเกี่ยวกับอะไรบ้างเอ่ย ไหนเด็กๆลองตอบคุณครูหวานสิคะ ขอฟังเสียงหน่อย คนละหนึ่งคำตอบค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ นิทานเรื่องปิงปิงไม่ใส่หน้ากาก สอนให้เด็กๆรู้จักระมัดระวัง ป้องกันตนเองให้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆจะต้องสวมหน้ากากแมสนะคะ หรือที่เรียกว่าหน้ากากอนามัยค่ะ สวมตลอดเวลาเมื่อออกไปนอกบ้าน และเราจะไม่เข้าใกล้ไม่สัมผัสกับคนที่ไม่สวมหน้ากาก หรือบุคคลนอกครอบครัวของเรานะคะ เด็กๆจะได้ห่างไกลจากโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ และเด็กๆก็จะได้มีความรับผิดชอบต่อสังคม ไม่นำเชื้อโรคที่เรามีอยู่อย่างเช่น ไอ จาม น้ำมูก เอาไปแพร่ให้คนอื่นด้วยค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำได้ เด็กๆจะเก่งแบบปิงปิงเลยค่ะ เอาล่ะค่ะ วันนี้ครูหวานและปิงปิง ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นไปติดตามกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืม สวมหน้ากากอนามัยสองชั้น พกเจลแอลกอฮอล์ และเมื่อกลับถึงบ้าน อย่าลืมล้างมือให้สะอาด เจ็ดขั้นตอน ให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า กันนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย